ก็มีทั้งการเลี้ยงไปจะไปซื้อตัวแพงหลาย
ครับผม
ซื้อมาวัดไทยไว้ถ้าพัฒนาเพราะว่าสายพันธุ์เขาดี
ครับผม
อาศัยหลอดน้ำเชื่อเขานั่นนะมาทับตลอด
ครับผม เขามาได้เนาะเขามาเบิ่งครับพ่อมีเบอร์บ่พ่อ
มี
เอาใส่ไว้ให้ลูกจักหน่อยนะครับ
089
089
621
621
2049
2049ผมพี่น้องเฮาพอดีมีแฟนเพจ เพิ่นเขามาเม่นนะครับ ว่าให้ผมมา เบิ่งควายงามทางบ้านวังต่อแน่ว่าซั่นมื้อนี้มาแล้วเด้อ คุณ FC มินนี่ FC นะครับเพิ่นเขามาเบิ่งควายผมแล้วก็ โอ้ผมมานำหาอยู่ตั้งโดนในสุดก็พอแล้วครับ สวัสดีครับคุณพ่อ
ครับผมครับ
สวัสดีครับ คุณพ่ออาลีเนาะ
คุณพ่ออาลีน้อยเล็กครับ
บ้านวังต่อ
บ้านว่างต่อตำบลบ้านค้อ
อำเภอ
อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
บ้านพ่อบ้านวังต่อเฮามันใหญ่ปานนี้ติ
บ้านใหญ่ตัวบ้านว่างต่อ
<laughs> หมู่บ้านอยู่อีกซีกหนึ่งเด้อพี่น้องเฮาบ้านนี้เขามาทางบ้านในอีหยังก็สิไปนี่บ้านหยังก็พ่อ
บ้านข้ามกกคอ
บ้านคำกกคอบ้านสากุดครับ
ม่วงหวานสากุด
จริงๆผมมาบ้านเฮานี่ดูอยู่ได้พ่อแต่ผมบ่คิดว่ามันสิกว้างใหญ่ขนาดนี้นะครับ ผมเอามันคือส่งมองหน้าส่งสิให้ได้พ่อ ป้าดพ่อนี่ลูกทางใดครับนี่
อันนี้ มันเป็นสายเพชรอุดร
โอ้เพชรอุดร
สายเพชรอุดรแต่ว่ามันก็บ่แม่นลูกเพชรอุดรหรอกมันเป็นลูกเป็นหลานเขามา
เบิ่งป้าพี่น้องเฮา ครับผมเป็นหลานเพชรอุดรเนาะเป็นสายเซียนหลานเขาเนาะ
ครับผม
ป้าพี่น้องเฮาเบิ่งกำไรครับ เบิ่งกำไรพี่น้องควายงามสมอีหลีล่ะพุ่นน่ะเบิ่งหน้าได้ไหมล่ะ
นิสัยดี
นิสัยดีมีชื่อบ่พ่อ
นี่
อีหยังครับชื่อ
อันนี้เขาเอิ้นแต่อีหมูเนี่ย
โอ้ยหมู
เด็กน้อยเขาขี่
สมชื่ออยู่
เด็กน้อยเขาขี่เล่น
พุ่น ตาแต้มแก้มจ้ำนะพี่น้องเฮาพุ่นกำไรหน้าหลังพุ่นเขาหมดครับพุ่น กำไรหน้ากำไรหลังเบิ่งพี่น้องเฮาจักปีแล้วครับพ่อตัวนี้
ว่าได้2 ปี 5 เดือน
ป้าด2 ปีตัวใหญ่แห้งครับ มีหยังอยู่ในท้องบ่พ่อ
นี่แล้ว
ใส่ทางใดล่ะครับ
ใส่เบิ่มพันล้าน
โอ้ จักเดือนแล้วครับพ่อ
มันมีได้5 เดือนแล้ว
โอ้ใกล้แล้วตัวนี้ใกล้สิลั่นแล้วนะพี่น้องเฮา5 เดือนนี่อีกจักน้อยเดือนที่6ที่7นี่ท้องโยหมดเลยเด้นี่
นมมันมีตุ่มแล้ว
ครับผมเดี๋ยวเบื้องไทยจักหน่อยครับพ่ออันนี้ถือว่าเป็นแม่ นางให้ไรเด้พี่น้องเฮาพุ่นไทยเพิ่นน่ะ
แม่นางน้อย
เต็มเปี้ยเลยนะครับ ผม ลูกตัวใดพ่ออยู่เนี่ยมีแม่มันบ่ครับ
ไหน
แม่มันอยู่ในคอกนี่บ่
แม่มันบ่มีครับซื้อมาจากเพิ่น50,000แต่น้อยๆพอได้7
โอ้แม่มันบ่มีเนาะ โอ
เดือน้
ครับผมตั้งแต่ได้7 เดือนมาเลี้ยงอยู่น้ำพ่ออยู่ดนบันไดแล้วครับ
โดนแล้วได้ปีกว่าแล้ว
ปีกว่าแล้วพี่น้องเฮาพุ่นปาดกำไรนะครับ ผมสายเพชรอุดร พุ่นกำไล กำไลหน้ากำไลหลังครับ
เขาหางเสียงหางยาว
โอ้งาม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 ครับพี่น้องเฮา
เสียงหางยาวหาง
สูงประมาณเท่าไหร่พ่อ
สูง136
136เนาะ ประมาณนี้แหละพี่น้องเฮาแต่ว่าผมมามักแท้พ่อตัวนี้แม่เดี๋ยวพาเบิ่งตัวนี้นะพ่อ นี่แม่ตัวดำๆนี่
ตัวดำ ตัวดำกับบักฉลาม
<laughs> อันนี้ก็ตัวแม่เนาะพ่อนี่
แม่ลูกเงินอุทัยเนี่ย
ตัว โอ้ย นี่เงินอุทัยนี่ผมได้ยินเงินอุทัยแล้วผม ขนชิงลุกโดดพี่น้องเฮาเดี๋ยวเบิ่งเงินอุทัยดีก่อนครับพี่น้อง
นี่ลูกเงินอุทัยเนี่ย
ครับผม
เขาก็ได้6 เดือน
ปาด6 เดือนดิพ่อนี่
ครับ
มีคนมาจัดไว้หยังบ่ล่ะพ่อ
ก็มีอยู่ห่างว่าท่านได้เปิดราคาดอก
เงินอุทัยนี่ ครับผมโอ้เนาะครับมาจัดหลายบันไดพ่อ
จัดหลายเขา ก็จัดอยู่200,000
<laughs> เห็นบ่ผมเห็นคอกหนึ่งอยู่บ้านหินลาดพ่อ ตัวน้อยก็นี่อีกลูกเงินอุทัยว่า200,000ผมเลยโอ้ แต่ว่ามันงามอีหลีเลยครับพี่น้องลูกเงินอุทัยเนี่ยผมยอมรับเลยนะครับ
งามตัว เงินอุทัยนี่งาม
ให้ผมเห็นมา 2-3 ตัวเนี่ยตัวนี้ผมกำไลด้านหลังนะครับผมพี่น้องเฮาตัวนาเนี่ยงามนะครับผมเบิ้งหู
นา
งาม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 ครับพี่น้องมาพ่อนี่ตัวนี้ไหม น่าสนใจนี่ตัวนี้ครับพี่น้อง
ฉลามฉลาม
ฉลาม
ฉลามดำซ้ำ
โอ้มันคือส่งเตือนแท้ล่ะ
บ่เตือนดอก
ตัวผู้เด้พี่น้องเฮา
นี่จะกล้วยหูอยู่เนี่ย
ส่งเป็นออกมูลาเนาะพ่อ
ครับแม่เขาเป็นมูลา
โอ้แม่เขาเป็นมูลาพ่อได้ครับ
พ่อเขาเป็นไทย
พ่อเป็นไทยเนาะพ่อ
มันก็ออกมาสอดมาไทยแล้วล่ะ
จักปีแล้วครับพ่อ
ได้ปีกว่า
ป้าดปีกว่านะครับพี่น้องเฮา
ปีกว่าแน่นี่ละ
ไอ้ฉลามเด้พี่น้อง
ฉลามดำไหมเนี่ย
ฉลามดำ <laughs> ดำปึ๊ดเลยนะครับผมพุ่นล่ะ
ผู้ใดอยากได้เป็นพ่อพันธุ์ก็สนใจก็มาเบิ่ง
โอ้ ใหญ่อยากได้ไปเป็นพ่อพันธุ์กันนั่นอยู่เนาะพ่อ
ครับ
ส่งมาเท่าไหร่ล่ะครับ
ว่าก็บ่ว่าหลายดอกว่า 55,000
เอา55พี่น้องเฮาอยากได้เป็นพ่อพันธุ์เบิ่งกำไรมีกำไรคือควายไทยโลดเด้นี่
หน้าเขา
สอดออกไทยโลดเด้พี่น้องเฮา สูงประมาณเท่าไหร่พ่อสูงซ้ำแม่นั่นบ่
นี่ ตามครับสูง135
135เนาะครับ
นี่แหละอยู่ประมาณนี้
ป้าดไอ้ฉลามดำพี่น้องเฮาลูก มูล่าสอดไทยแล้วเพิ่งตาก็กำลังจำแล้วพุ่นน่ะตาก็จำออกแล้วนะครับผมแต่ว่าข้อก็
เขางาม
ข้อยังบ่ทันได้มีอ่องนะพี่น้องแต่ว่า
นี่เขาท่านนี่
มีกำไรครับ กะ ส่งงามเด้พี่น้องเฮาผมเห็นผมยังมักเลยนะครับผม
หน้าตานี่งาม
โอ้ผู้ใดสนใจอยากเข้ามาเบิ่งกับเด้อพ่อกับว่านี่ดอกพี่น้องเฮาพ่อก็
มา 55 เปิดให้อยู่
ให้อ ยู่นะครับคันที่เอาไปเป็นพ่อพันธุ์เนาะพ่อ ไอ้ฉลามดำนะครับพี่น้องผมเห็นผมยังมักเลยนะครับผมอยู่นิ่งขนาด
ดำพ่อพัน
<laughs> งามครับพี่น้องเฮา ตัวผู้ครับ ฉลามดำครับผม
ฉลามดำ
อุ้ย หมูล่านะครับผม เอาพ่อปล่อยมันหลดครับ
บ่จอยจักเสีย
ว้าอันนี้แม่บอกเลยตัวนี้พ่อ
แม่บอก
เอาเขามันเป็นหยังครับพ่อ
เขาเล่าแม่งแค่แม่กินเขา
แค่แม่กินเขา
ครับผม
จักปีแล้วพ่อแม่นี่
ว่ามันก็สิ10 กว่าปีแล้ว
10 กว่าปีแล้วเนาะโอ้เดี๋ยวเบิ่งพี่น้องเฮามันบ่เป็นหยังที่พ่อเขาเป็นเขาแค่แม่กินจังซี่
บ่มันเศร้าแล้วเนี่ย
โอ้มันเศร้าแล้วเนาะ
ครับรักษามันแล้ว
ป้าดพี่น้องเฮาเบิ่งดูแม่นี่แม่เป็นพันธุ์ใดพ่อมันคือส่งออก พันธุ์ไทยเฮานี่เนาะ
พันธุ์ไทยควายอีสานนี่ล่ะ
ควายอีสานเนาะพ่อ
น่ะ
มีกำไลด้านหลังนะพี่น้องเฮาแต่ว่าเป็นแม่บอกใหญ่เลยครับ
ยังไง
ยังมีในท้องบ่แม่นมีอีกติพ่อนี่
นี่แล้ว
ว่า <laughs> ใช่ทางใดล่ะครับ
ใส่ปลากล้วยไว้
อ๋อไอ้กล้วยหนองบัว
กล้วยหนองบัวได้
ผมเข้าไปเบื้องรวบแล้วล่ะพ่อไอ้กล้วยหนองบัวเนี่ยใหญ่นะครับป๊าดแม่บอกบวกใหญ่แห้งครับพี่น้อง เต็มเลยนะครับผมตั้งแต่ ท้องฮอดหลังนี่โอ้ เดี๋ยวเบิ่งคักๆก่อนพ่อ แม่บอกใหญ่เลยนะครับพี่น้องแต่ว่ามันอยู่ดนแล้วมันก็เลยเขาเป็นแค่แม่ ป๊าด สูงเท่าไหร่พ่อว่ามันสูง800นั่นพุ่นดี
สูง147
147นะครับพี่น้องเฮาป๊าด <laughs> เบิ่งเขาแต่ว่าก็บ่ให้ดอกเนาะพ่อ
บ่ให้ดอก
เบิ่งตานะครับผมเป็นแม่คอกเก๋ากึกเลยนะครับพี่น้องฝุ่นเขา
มัน แม่หลักอยู่เนี่ย
ออกเขาเล่ๆจักหน่อยสำตัวแม่นบ่พ่อ ควายพ่อแม่งามสมซื่ออีหลีครับแสดงว่าอยู่นำกันมาดนแห้งเอาตัวใดตัวเงินอุทัยว่าหั่น
โดนแล้ว นั่นละลูกเล่านั่นละ
อันนี้เด้พ่อนี่
อันนี้ลูกเบิ้มพันล้านเนี่ย
อ๋อลูกเบิ้มพันล้าน
ได้5 เดือน
ตัวผู้ที่พ่อ
ตัวผู้
โอ้5 เดือน ลูกเบิ่มนะครับพี่น้อง
แขนขานี่คักแล้วล่ะลูกเบิ้ม
โอ้ โอ้แน่นเปี้ยนะครับพี่น้องลูกเบิ่มพันล้านแม่เพิ่นได้เหรอครับพ่อ
แม่อยู่พุ่นข้าง
อ๋อแม่ทางพุ่นเนาะปาดควายพ่อคือมีแต่ตัวงามๆดำๆเถอะครับพ่อ นี่แม่ลูกเงินอุทัยแม่ครับพี่น้องเฮาเห็นย่ามใดล่ะขนลุกย่ามนั่น เบิ่งใส่เคียงกับแม่บอกแน่แม่ล่ะพุ่นน่ะ แถมในท้องนี่ไอ้กล้วยหนองบัวกล้วยใส่จักเดือนแล้วก็พ่อ
อ๋อไม่ได้5 เดือนแล้วตรวจท้องเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ5 เดือนซ้ำกันกับแม่นั่นเนาะกับแม่ทางพุ่น
ครับตรวจท้องเรียบร้อยตรวจท้องมือเดียวกัน
พี่น้องเฮาโอ้เต็มครับเป็นตาย่านแห้งครับพี่น้อง มีคนมาว่านำบ่ล่ะพ่อแม่ใหญ่จังซี่
โอ้ยเพิ่นก็มาอยู่เด้
ที่ครับ
เพิ่นก็บอกเปิดราคาอยู่
โอ้หังบ่ทันได้เปิดเนาะ
เปิดไปอยู่เปิดกับลูกนี่ล่ะคัน
อ๋อ
ได้บาง 500,000นี่ก็สิปล่อยอยู่ดอกซั่นดอก
อ๋อครับผม <laughs> ได้ว่า500,000ก็สิเอาอยู่เนาะพ่อ
เอาอยู่
โอ้ยเอามันไปอยู่คอกนี่ล่ะเป็นหยังล่ะพ่อมันอยู่น้ำดนแล้วแหม
อยู่น้ำโดนมาได้ลูกจากเทียคันออกมาก็เจ้าก็มาซื้อ
โอ้ อ๋อครับผมเอาบ่ได้ลูกเฮาก็สิได้นี่บ่
ได้มาตลอดนั่นล่ะลูกพี่แต่ว่าขาย
หันแล้วครับ อ๋อยังบ่ทันได้เอาลูกเพิ่นไว้จักเที่ย
บ่ได้เก็บจักเทีย
มีชื่อบ่พ่อแม่นี่
แม่อ้วนแม่อ้วน
โอ้แม่อ้วนอ้วนสมชื่ออีหลีครับพี่น้องพุ่นเบิ่งกำไลด้านหลังของเรา
เอิ้นแต่อีอ้วน
ครับกำไลหลังครับพี่น้อง ก็เป็นควายพันธุ์อีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องเฮาแต่ว่าเป็นเขาเล่จักหน่อยเด้พี่น้อง
กล้วยอีสาน
ขี่ได้บนตัวนี่แม่นบ่พ่อ
ขี่ได้ไถนาได้
ไถนาได้ขี่ได้ <laughs> ใหญ่อย่าง โอ้ยเกือน ควายใหญ่ผมไปเห็นควายใหญ่สองสามขอกอยู่ที่ผมเอาลงนี่ผมก็ว่าใหญ่แล้วเด้พ่อ ผมมาพ่อแม่นี่ยังจังก็นั่นไปอีกครับพ่อผมเที่ยนึงผมไปพ่อควายแม่บอกอยู่ร้อยเอ็ดให้ลูกแฝด ตัวนั้นผมก็ว่าใหญ่แล้วเด้ ยังน้อยกว่าของพ่ออีก
อันนี้ไงอีหลีกล้วยอ่ะ
โอ้ยใหญ่แห้งอีหลีเด้อครับพี่น้องเฮาพุ่น เหลียวเบิ่งไกลๆคันบ่ว่ามีเขาผมสิว่าสร้างพุ่นละ
ได้ลูก6-7 ตัวแล้ว
ครับผม โอ้แต่ย่านครับพี่น้อง เอาอีแม่อ้วนนะครับพี่น้องเฮาก็เป็นแม่ กับลูกเพิ่นก็ไอ้ ลูกเบิ่มมันเนาะแม่พ่อ
ลูกเงินอุทัย
โอ้ลูกเงินอุทัย
ลูกแม่เนี่ย
ว่าทั้งแม่ทั้งลูก
ว่าทับกล้วยกี่ไร่อะเสียทับแต่กล้วย
ทั้งแม่ทั้งลูกได้500,000สิเอาอยู่พี่น้อง <laughs> หามาเอารถเด้อครับผู้ใดมัก
มาเอารถ
<laughs> นี่บ่พ่ออันแม่ลูกเบิ่ม
นี่ละแม่ลูกเบิ่มพันล้าน้
โอ แม่ลูกเบิ่มป๊าดกำไรแม่พ่อ
ยอดยอดยอด
พุ่นล่ะ เบิ่งกำไรครับพี่น้อง กำไรหน้ากำไรหลังมาหมดครับผุ่นข้ออ่องตา แม่นี่สูงเท่าไหร่ครับพ่อ
แม่นี่สูง135
135โอ้ งาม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 ครับพี่น้อง
อันนี้ก็ทับไปแล้ว
ทับแตงครับพ่อ
ทับแก้วขวัญ
โอ้ทับแก้วขวัญคือกัน
ครับ
แก้วขวัญนี่เพิ่นทับเท่าไหร่พ่อตรงนี้
ทับมันเท่าใดละ2,000ละทับ
2,000นี่หลอดให้โตครับ
หลอด
ทับหลอดเนาะ
ประกัน
ป้าดงามแห้งครับพี่น้องจักปีแล้วครับพ่อแม่นี่
กล้วยเขาก็ได้แขวคู่หนึ่ง
แขวคู่หนึ่งเนาะโอ้แก้มพี่น้องเฮา
นี่สิตกไป3 ปีกว่าๆนี่แหละ
ควายพ่อนี่มีได้โตแบบ งามๆเคียงดีๆแล้วก็หน้าตานี่ใส่ได้เลยครับพี่น้องเฮาถ้าแม่นเป็นคนนี่ <laughs> เป็นคนนี่ผู้ดีแห้งได้เลยครับพี่น้อง เบิ่งกำไรเพิ่นเนาะ กำไรนะครับพี่น้องผลกำไรหน้าหลังมาหมดนะครับผม พ่อว่าเท่าไหร่พ่อกันว่า
มันก็สิอยู่10 ปลายแน่นี่ล่ะ
10 ไปเนี่ยเนาะ
แม่ลูก
ก็คือกะ มันก็เป็นธรรมดาของคนเลี้ยงควายนะพี่น้องเฮาเลี้ยงเพิ่นกะนี่ล่ะเพิ่นกะ มือหนึงเฮากะ เพื่อปล่อยนั่นแหละเนาะพ่อ
ครับก็เลี้ยงไว้เพื่อขาย
ไม่หยังเลี้ยงไว้ปล่อยเลี้ยงไว้หยังล่ะครับพี่น้องเฮาก็ ทางนี่ไว้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคนปล่อยควายก็คือให้มันเป็นควายงามนะครับพี่น้องอย่างหน่อยๆมันเป็นควายงามแล้วเฮายังฮู้ว่าจุดหมายปลายทางที่มันไปก็คือใครจะเอาไปเลี้ยงต่อเนาะพ่อเนาะ
ตื่นกล้อง ตื่นกล้องตื่นกล้อง
ครับผม
กล้วยบ่เคยพ้อกล้องอย่างเดียว
บ่เคยพ่อกล้องยักเทียได้เป็นนางเอกแล้วล่ะบัดงวดนี้ ของพ่อมีทั้งหมดจักตัวครับพ่อ
18 ตัว
18ตัว
กล้วย8 ตัว
1 โอ8 1 2 3 4 5 7 8แต่ว่ามีในตัวงามให้ลง
มีแรงน้ำสาน้ำใหญ่
สาน้ำอยู่ที่ของเฮา
ครับ
อันนี้ก็ที่ของเฮาหมดแม่นบ่พ่อนี่
อันนี้มาเลี้ยงปล่อยเลี้ยงมาหน้าเพิ่นมาซื่อๆดอก
อ๋อว่าเลี้ยงมาหน้าเพิ่นแต่ว่าของเฮาอยู่ก็คืออยู่คอกเฮานี่คือมีสาน้ำ
ของเฮามี ครับมีสาน้ำใหญ่อยู่ทางเพิ่น
ครับผมมีสาน้ำแล้วก็ให้เขาได้นอนน้ำอยู่เรื่อยๆเนาะพ่อ
เขามักนอนน้ำ
ช่วงนี้พ่อก็มีเฟี้ยงอัดเฟี้ยงหยังบ่ครับ
มีเตียงอัด
ก็ใส่กันคือกันเนาะ
ครับ
ครับผมก็ดูแลกันธรรมชาติแล้วก็เอาใจใส่จักหน่อยเนาะพ่อ
ธรรมชาติเลี้ยง <laughs> เลี้ยงเป็นธรรมชาติ
ครับแต่ว่าก็เฮาก็เอาใจใส่นำเฮาก็คันแดดมันร้อนเฮาก็เอาเข้าห่มเนาะพ่อ
เอาใจใส่เขา บ่ปล่อยให้
ครับ
มัน
คันมันแล้งแห้งๆก็เฮามีวิธีจังไดครับพ่อ
ปลูกหญ้าตัวผู้ล่ะป่าหญ้านี่ว่างามเลย
อ๋อปลูกหญ้าคือกันก็คือปลูกไว้ในที่ของเฮาเนาะ
หญ้า ครับในที่ของเฮาหญ้านี่
ครับผมกับพี่น้องเฮาก็เบิ่งพ่อแล้วก็ปลูกนี่บัดนี้ระบบน้ำเฮาจังไดพ่อปลูกหญ้า
น้ำระบบน้ำมันก็ใส่สปริงเกอร์
อ๋อครับผมคนเฮาเพิ่นอยากเลี้ยงควายแต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยมีทุนจังซี่พ่อมีคำแนะนำจังไดครับ
นี่ ก็มีทั้งก็เลี้ยงไปจะไปซื้อตัวแพงหลาย
ครับผม
ซื้อมาวัดให้ไว้ถ้าพัฒนาเพราะว่าสายพันธุ์เขาดี
ครับผม
อาศัยหลอดน้ำเชื้อเขานั่นนะมาทับกับบ่แพงตัวละ
ครับผม
2,000 3,000
ครับผม
เขาก็ทับไปเขาก็ได้
ครับผม
อันนี้ก็เฮ็ดไปจั่งซั้นละก็ค่อยเฮ็ดไปก็ได้มาอยู่
คือกะใช้เวลาจักหน่อยเนาะพ่อเนาะเอาแม่เบาๆ
เวลาจักหน่อยคือ ครับ
แม่เบามาเล่นกับพัฒนาไปเรื่อย พ่อบัดนี้
พัฒนา
คันมีคนอยากเข้ามาเยี่ยมฟาร์มนี่มาได้บ่ครับ
มาได้รับตลอด
เข้ามาได้เนาะเข้ามาเบิ่งครับพ่อมีเบอร์บ่พ่อ
นี่
เอาใส่ไว้ให้ลูกจักหน่อยนะครับ
089
089
621
621
2049
2049
ครับพ่อรีบ้านวังตอ
คุณพ่อ อาลีบ้านวังตอ
ครับ
ตำบลบ้านค้ออำเภอเมืองขอนแก่นครับพี่น้องก็ แวะเขามาเยี่ยมมายามเขามาเบิ่งควายงามๆมาเบิ่งกันเลี้ยงควายแบบงามๆของพ่อได้ครับ เอามื้อนี้ก็ สุดท้ายก็ให้พ่อมีควายตัวแม่ลังออกมาให้หลายให้มีควายไว้แต่ให้ลูกๆหลานๆคนรุ่นใหม่เฮาเบิ่งจังซี่ไปตลอดเด้อพ่อเด้อ
ครับ ครับผม
ก็ให้เลี้ยงมาไว้แล้วก็ห้ายามถึงเวลามากก็ให้พ่อได้ปล่อยได้หยังก็ให้ได้ดีๆครับพ่อ
ครับผมครับครับ
เอามื้อนี้ผมก็ เบ้าก่อนฮักก็คงขอขอบคุณคุณพ่ออาลีไว้เพียงเท่านี้ครับ
ครับผมครับสวัสดีเด้อลูกเด้อ
มื้อหน้ามื้อยามลูกก็สิมายามใหม่เด้อพ่อเด้อ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ